นี่เลยค่ะกำลังสนุกเข้มข้นเลยนะคะ กับละครรหัสริษยานะคะสามตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้ทีมนักแสดงนะคะ ก็นี่เลยยกทัพกันมาพูดคุยถึงความสนุกสนานในกองถ่ายนะคะ มีพิงพลอยประภาวดี กุ๊กกิ๊กกชกรนะคะพี่พลภูลพัฒน์แล้วก็พี่พิมพิมพันธ์นะคะ มาเมาส์ความสนุกกันค่ะ ต้องบอกว่าตอนจบเนี่ยต้องติดตามเลยเพราะว่ามันมีเรื่องที่เซอร์ไพรส์คุณผู้ชมอย่างแน่นอน ทั้งรักทั้งซึ้งทั้งดราม่าหักมุม ครบรสใครที่กำลังเดาอยู่ตอนนี้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยบอกเลยว่าระวังเดาผิดนะคะ เพราะว่ามีเรื่องคาดไม่ถึงที่ทุกคนรออยู่ ต้องเปิดดูเท่านั้นค่ะ
เราก็ยังนี่ค่ะยังคงทะเลาะกับคุณนสีนะคะ จันแจงแล้วก็คุณประเมินเหมือนเดิมนะคะสามตอนสุดท้ายก็คือเรื่องมันก็จะเข้มข้นขึ้นมากเรื่อยๆ
คือนางเอกไม่ได้ happy ending แน่นอนรู้ไว้แค่นี้เพราะว่าสองแม่ลูกก็ไม่จบง่ายๆนะจ๊ะ ได้แต่งงานอ่ะก็เท่านั้นอุ๊ยพูดได้ปะพูดได้ปะเออเออ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะ แฟนละครของช่องเจ็ดมาดูเรื่องนี้เยอะๆ เพราะว่านานๆทีจะมีละครแนวแบบนี้ออกมาคุณภาพคับแก้วแบบนี้ออกมา ยังไงก็ฝากด้วย